พลังงานไพ่ในวันนี้นะคะ บอกเลยปังมาก สิบหกทับสาม มีนาคมนะคะ ทุกคนบอกเลยเป็นพลังงานไพ่ของคนรักของคู่รักที่แบบ โอ้โห perfect อะ ต่างฝ่ายนะคะ ต่างคิดถึงรอคอยนะคะ ที่จะได้เจอกัน แล้ว perfect ตรงไหนรู้ไหมคะ ดูสิ หน้าไพ่อะ ต่างฝ่ายต่างแบบ คลั่งรักอะ <laughs> แล้วก็เป็นคนในสเปค เป็นคนในอุดมคติ แล้วก็ เป็นคนที่ถูกใจอะต่างฝ่ายต่างชื่นชมชื่นชอบถูกอกถูกใจ นะคะ ในในกันและกันนี่ นานๆนะคะ บอกเลยตั้งแต่ <laughs> พิมพ์ไพ่ชุดนี้มายังไม่เคยจิยังไม่เคยจับไพ่หรือหยิบไพ่ได้เซตนี้เลยนะ เออตั้งแต่ตั้งแต่ random มาตั้งแต่พิมพ์ไพ่ออกมา <laughs> บอกเลยนะคะ ไปค้นดูเลยหลายปีมากและที่อาจารย์แม่นะคะเปิดช่อง Channel ขึ้นมาแล้วไม่เคยเลยนะคะที่จะได้ พลังงานนี้หรือจับไพ่ random เซตนี้ออกมาซึ่งเช้าวันนี้ สิบหกทับสาม มีนาคมบอกเลยว่า มันเป็นดวงเป็นวาสนาของคู่รัก นะคะคู่แท้ คู่บุญนะคู่สร้างคู่สมจริงๆน้อมรับพลังงานกันไปเลยนะคะทุกคน คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะคลิปนี้เนี่ย เป็น energy เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เพราะใบแรกขึ้นมาเลยนะคะเห็นไหมคะเป็นแม่น้ำเป็นทะเลหรือเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ซึ่ง มันเป็นเอ่อ energy นะคะของชาวธาตุน้ำนะคะ ล้วนๆเลยนะคะแล้วตอนนี้ ชาวเมษ นะคะเอ้ยไม่ใช่ชาวเมษ <laughs> ชาวมีนกรกฎพิจิกบอกเลยนะ ตอนนี้กำลังรอคอยแล้วก็กำลัง ซีเรียสมากเลยนะคะกำลังเครียดคิดถึงอะ รอคอยนะคะที่จะได้พบเจอ ทั้งคุณและเขานะคะบอกเลยนะ ไม่ว่าทำอะไรไม่ว่าทำงาน ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนั่งยืนเดินนอนไม่ว่าจะอยู่อิริยาบถไหนก็ตามก็ คิดถึงคุณ นะคะแอบเอารูป ของคุณมาดูหรือคุณก็แอบเอารูปเขามาดูนะคะดูคลิปวิดีโอดูรูปภาพที่เคยไปเที่ยวกันเคยเดทกันเคยเจอกันเคยอยู่ด้วยกันนะคะ เอามาดูอ่ะในแต่ละวันอ่ะเพราะอะไรเพราะคิดถึง นะคะอยากเจอนะคะ บางคนก็อยู่ด้วยกันแล้วด้วยนะนี่ บางคนน่ะนะคะที่เข้ามาชมในคลิปเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วนะคะอาจจะเป็นสามีภรรยาหรืออาจจะเป็นแฟนกันแล้วบางคนก็เป็นแฟนกันหรือเป็นสามีภรรยากันแต่อยู่ไกลกันนะคะเพราะว่า energy เห็นไหมคะแบบ เหม่อลอยเฝ้าเฝ้ารอคอยอะนะคะอ่าบางคู่บางคน energy ในไพ่ใบที่สามก็คืออยู่ด้วยกันแล้วนะคะ อ่ะมาดูกันต่อเลยขอขยายไพ่หน่อยนะคะ โอ้ยพลังงานดีมากนะคะโอ้โหเนี่ย อือหือคุณเองก็ขมักเขม้นนะคะอยู่กับการทำงานเขาเองก็แบบขมักเขม้นอยู่กับการทำงานนะคะ make money นี่มีเกณฑ์เดินทางมาหา นะคะ energy ของคนที่แบบคู่รักที่แบบอยู่ไกลกันนะ เออมีเกณฑ์เดินทางมาหามีเกณฑ์ที่เขานะคะจะเดินทางมาพบเจอคุณนะคะส่วนใครนะคะที่ อยู่ด้วยกันนะคะก็อาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่ามี plan นะคะที่จะเดินทางไปไหนกันสักแห่งหนึ่งหรือบางคู่บางคนเนี่ยมี plan ที่อาจจะต้องย้ายย้ายงานยกย้ายงานหรือยกย้ายถิ่นฐานนะคะออกไปทำให้ต้องแยกจากกันนะคะแต่ไม่ได้เลิกกันนะแยกจากกันเพื่อต้องไปทำงานนั่นเองนะคะ เอาละเป็น energy ที่ความรักเหนียวแน่นไม่ว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคใดๆพร้อมสู้พร้อมฝ่าฟันพร้อมพุ่งชนทั้งสองคนบอกเลยนะคะทั้งคุณและเขาตอนนี้นะคะต่างมีความรักนะคะให้กันอย่างมั่นคงแนบแน่น มากๆนะคะไพ่เหรียญไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงินการงานแล้วก็ ความรู้สึกเพราะฉะนั้น energy ที่สองนะคะก็คือพลังงานของชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ นะคะแล้วก็ พร้อมฝ่าฟันพร้อมสู้นะคะแต่มันมีไพ่พระจันทร์ด้วยอ่ะเออนะลูกนะเป็นช่วงพบค่ำนะคะมันมีไพ่พระจันทร์มันก็เป็นพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟและธาตุน้ำผสมอยู่ในนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะอืม เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะคุณทั้งสองคนเป็นคู่รักที่ perfect เป็นคู่แท้เป็นคู่บุญเป็นคู่สร้างคู่สมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน้อมรับพลังงานนี้กันไปเลยค่ะทุกคน นะวันนี้สิบ สิบหกทับสามนะคะวันหวยออกแต่พลังงานความรักความสัมพันธ์ดีมากความเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ อืมถ้าถูกหวยมันก็จะทำให้ความรักแบบสดชื่นนะคะแฮปปี้มากกว่านี้แต่ถ้าไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า คุณได้คนรักคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วมีความสุขแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นคู่รักที่ต่างฝ่ายต่าง ถูกอกถูกใจตรงไทยเคมีตรงกันเพราะฉะนั้น คุณได้คนรักคนนี้เข้ามายิ่งกว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่อีกนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นคนรักที่ช่วยกันทำหากินมีความมั่นคงในความรักให้กันและกันแล้วก็เป็นรักแท้เพราะฉะนั้นนะคะ หาคู่รักหาคนรักแบบนี้ยากมากที่มีจิตใจซื่อตรงยึดมั่นมั่นคงนะคะในความรักซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวอย่างคนคนนี้ได้ยากยิ่งเพราะฉะนั้นไม่ถูกหวยไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าถูกหวยนี่ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะเป็นโชคดีของคุณนั่นเองเอาละน้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ใครนะคะอยากสนใจอยากสั่งซื้อไพ่นะคะผ้าปูรองไพ่นะคะก็จิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะสอบถามแอดมินกันได้เลยนะคะน้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ